ก็ต้องขอสวัสดีกับท่านผู้ชมและท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Slither.io
โอเค เล่นเกม Ark มันก็น่าเบื่อกันไปแล้วนะครับ อันนี้มีรู้สึกว่าจะมีเกมใหม่มานะครับ เป็น .io เหมือนกันครับผม นะฮะ ก็เกมนี้สามารถเอาไว้แอบเล่นที่ห้องคอมได้นะครับผม เล่นที่ห้องคอมแบบว่าน้องๆนะที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้สามารถเอาไว้เล่นแบบว่า แบบครูไม่เห็นที่โรงเรียนอย่างเงี้ยสามารถเอาไปเล่นได้นะครับผม ย่าโอเคมาตอนแรกก็ต้องตั้งชื่อก่อนนะครับผม จัดไป JEDDOO โดธรรมดามันจะธรรมดาไปครับต้องเติม S ด้วยครับผม แล้วก็ลากเสียงแบบว่า JEDDOO โอเค ตัวผมก็ชื่อ JEDDOO Dos Dos <laughs> ก็เป็นเกมเหมือนกับว่าคล้ายๆกับเอก้านะครับผมหรือว่าที่มันเอาไว้แบบยิงทีละ30 นัดนะครับผมปัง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  <laughs> อันนั้นมันอาก้าใช้เมาส์นะครับเป็นการ เลื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็เป็นเกมแบบว่าไล่กินจุดไปเรื่อยๆนะครับผม มีเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวชนเอื้อเรียบร้อย <laughs> เสร็จกูแต่ว่าเรียกเสร็จนะฮะอย่างเงี้ยโอ้โหเสร็จโจร โอ้ยเหี้ยนี่ตัวอย่างควายตัดหน้ามัน เอื้อ184.1โอ้โหมาคราวนี้เป็นสีเหลืองน่ารักเลยมันเป็นหนอนหรือมันเป็นไส้เดือนวะไอตัวเหี้ยเนี่ยมันจะงูมันก็ ไม่ใช่มันจะหนอนหนอนก็ไม่เชิงโอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อย่างเบ้งอะตัวอย่างเบ้งอะ พระเจ้า ขอไปตัดหน้ามันทีว่าไอ้เหี้ย โดนทีเนี่ยล่วงเป็นตะแมงเมาเลย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มาแบบสัตว์นึกว่าเล่นฟาสแปดแล้ว นึกว่ามึงเล่นเกมแล้วแข่งอะ โอ้ยพุ่ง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 โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันเร็วจังวะ โหได้สักทีมันจะ หน่วงหน่อยๆนะครับเพราะว่าโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เลื้อยเลยครับเลื้อยเลยครับเฮ้ยโอ้โห อะไรวะ657ย่ากระโดดขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว
มาคราวนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าผมไม่ยอมใครเป็น
โอ้โหนั่นหนอนหรือตัวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ตัวเดียวจะเต็มแมปแล้วเนี่ยเอ้ย
พ่อมึงตาย
นี่เราเล่นตัวที่ล้านแปดนี่จะได้ โอ้เยอะ <laughs> เยอะเยอะมากโอ้นี่ ห้องตายนี่ตัวเชี่ยอะไร <laughs> แม่งใหญ่แบบบาลักกักบาลักกักมาก โอ้โหแล้วมึงวนอย่างนี้มึงวนอย่างนี้กูว่าตันอีกแล้วพี่น้องฮะพี่น้องฮะอย่าเบียดกูอย่าเบียดกูตัวกูก็เล็กแล้วมึงให้เวลากูหน่อยเถอะให้เวลากูโตๆอย่าอย่าไอ้เหี้ยดูมันบีบ <laughs> มึงดูมันบีบกูไอ้เหี้ย มันกวนส้นตีนอ่ะไอ้สัส ตัวกูแค่นี้มึงก็ยังจะเอาแต้มกูได้แค่43เองเนี่ย เย็ดแมมไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคครับผมนะในเมื่อเราทำได้ถึง600แล้วทีนี้เราก็จะมาพิชิตถึงพัน <gasps> ไอ้ตัวเฮียนี่กันสัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย มึงตลอดเลยยัดเป็ดพูดไปก็ยังไม่ทันจบประโยคนะก็ตายไปอีกตัว <laughs> คือเกมนี้มันก็เล่นยากนิดๆเพราะว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟไทยไงอันนี้มันยังเป็นเซิร์ฟแบบ ไม่รู้อะไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนเอาไหน โยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหนกิน เหนื่อยใจ คนรักเป็นรังแค <laughs> เขามีแต่โดนรังแก ว้า ตอนหน้ามันตอนหน้ามัน เจริญพรเจริญพรญาติโยมถึงโปะถึงโปะถึงโปะ
จึนจะดึนจะดึนจะดึนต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 ึน
ดุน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 เฮ้ยตรงนี้โอ้โหโอ้โห ฟาร์มแหล่งฟาร์มโอ้ยโอ้ยเย็ดโดเย็ดโดฟาร์มครับโอ้โหเว้ย โอ้ยกูฟาร์มตั้งนานแต่ที่มึงจะให้กูเบิก ไอ้สัสสกอร์จะลอย มันก้าวข้ามอะไรไปบ้างเนี่ย เย็ดเมียมคือเกมนี้ต้องอาศัยแบบว่าระยะเวลาแล้วก็ความอดทนหรือว่าความโชคดีของท่านผู้ชมด้วยนะฮะเราจะวิ่งตะแคงข้างไปเบื่อ ตอนนั้นอุ้ย มันรู้มากมันรู้มาก เล่นมันไม่ได้เลยตรงนี้เฮ้ยนี่ไอ้เขียวเขียวเขียวไอ้เขียวเขียวเขียวเนี่ยมันจะโอ๊ย เซ็งอ่ะคือเซ็งอ่ะเซ็งไอ้ตัวใหญ่อ่ะมันจะเลื้อยส้นตีนอะไรนักหนาวะ อย่าครับคุณผู้ชมอย่าฮะ อย่าจ้องผมด้วยตาคู่นั้นฮะอย่าจ้องแรงฮะอย่าจ้องแรงครับอย่ากดดันครับผมบอกว่าอย่ากดดันไงคุณโห ให้ผมได้แบบเหลือกตามองบ้างอุ้ยเอ้า กูตายได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันหันเข้าไปทำไมอ่ะ เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย โอ้โห ให้โอกาสนะให้โอกาสอีกทีหนึ่งนะ ท่านผู้ชมนะอย่ากดดันผมอย่าจะมองก็มองกันดีๆอย่ามองกดแบบอย่ามองจิกอย่างนั้น มองแล้วมองตรงๆอย่าตะแคงมองเดี๋ยวเมื่อย <laughs> อันนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ได้เองแหละ เราจะเริ่มแบบไม่ยุ่งกับสังคมภายในแล้วเราจะอยู่แต่ภายนอกแล้วก็ เราจะคานหรือว่าเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหแม่งมาเป็นเรนโบว์ชิปเลยเย็ดเป็ดกูคลิกขวาด้วยนี่เป็นไงล่ะสัตว์ The Fast รู้จัก The Fast ป่ะเนี่ย พ่อตาย เหมือนกูขับมอไซค์ชน10 ล้อไงวะ ชนกัน10 ล้อไงไม่รู้อ่ะโอ้โห เปรียบดังพี่เป็นแมงกะไซ ร้องก็ร้องไม่จบของกูครับของกูครับ ของกูครับผม นี่ไงโง่นัก โง่นัก <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างเล่นกับใครใครฮะเฮ้ยมันเล่นกับใครใครแล้วใครอ่ะแล้วใครเป็นใครอ่ะแล้วนั่นเป็นใครกูเป็นใครอ่ะ ดิจิตอลครับผมเราเป็นดิจิตอลซิปเป้าเต้าซิปเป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 ้า เล่นอะไรของกูเนี่ยอ่าฮะอ่าฮะ I love this อ่าฮะอ่าฮะไอเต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 อเอาดิเอาดิเอาดิใครไปกูไปเองไม่เป็นไรสัตว์แค่นั้นแหละก็จบไงกูแพ้ไงได้625พอใจไหมล่ะ สัตว์เด้เย็ดแหม <laughs> โอเคโอเคก็วันนี้ถือว่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้ามีอะไรให้ติดตามกันต่อก็ขอให้ติดตามกันต่อไปสำหรับเกมนี้นะครับ Slither.io <laughs> ของเรานะครับสามารถเอามาเล่นที่โรงเรียนได้นะครับผมเดี๋ยวลิงก์เว็บ อยากเล่นยังไงเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description หรือว่าช่องอธิบายใต้คลิปนะครับผมกรุณากดอ่านกันด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าไอพี่ขอคอมเมนต์นะดิอยากเล่นอะไรเงี้ยก็นะมึงช่วยกดอ่านนิดนึงมันอยู่แค่ใต้คลิปเนี่ยเจ็ดแมม โอเคขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆอย่าลืมเก้าอี้นะ